วันนี้มีอั่งเปาด้วย อั่งเปา ทักทายทุกคนเร็ว สวัสดีครับ เอ๊ะ เขาประกาศออกมาแล้วใช่ไหมคะว่า ว่าแบบเพลง Make Noise จะมาเมื่อไหร่ จะมีเป็นภาพ teaser มาวันที่ แปด สิงหาตอน สิบ โมง ส่วน เอ็ม วี teaser ก็จะมาตอนเที่ยง อุ๊ย ไวเหมือนกันเนาะ แบบไวมากเลยอะ รู้สึกแบบ ถ้าหนูเป็นพี่ทีมตัดอะ หนูจะต้องแบบ เอ้า deadline แล้ว <laughs> ก็ใกล้แล้วนะคะทุกคน แต่หนูรู้สึกว่าไวมากเลยอะ ไวจริงๆ ต้องยกความดีความชอบนะคะ ให้กับพี่ทีมตัดนะคะ คือเขารวดเร็วมากนะ ไม่รู้ว่าอดหลับอดนอนหรือเปล่า แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> จริงๆไม่ใช่แค่พี่ทีมตัดนะ จริงๆแบบทีมงานทุกคนเลยอะ เพราะว่าวันนั้น วันนั้นที่ไปถ่ายก็คือแบบทุกคนแบบตื่นเช้ากันมากๆ แบบถ่ายกันตั้งแต่เช้าอะ แบบช่างหน้าช่างผม เอ่อ แต่คือหนูว่ามาทีหลัง พี่ๆเขาก็ต้องมาถึงก่อน ต้องมาเซตฉากโน่นนี่นั่นใช่ไหม ก็นับถือใจเหมือนกันนะ คือเช้ามันเช้ามากจริงๆอะ แล้วเราก็ทำงานกันถึงแบบค่ำๆเลยอะ แล้วคือเต้นกันแบบถึงค่ำๆเลย คือสุดยอดมาก ส่วน เอ็ม วี ก็จะมาวันที่ เก้า สิงหานะคะ ตอน หกโมง ว้าว ตื่นเต้นอะ ไวมากเลยเดือนหน้าแล้วอะ เราไปนี่ดีกว่า พรุ่งนี้ค่ะทุกคน พรุ่งนี้ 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 หลังจากที่แบบรอมันเนิ่นนานมากๆ ในที่สุด สองวันที่เรารอคอยนะคะ กับงาน LYRA Hitouch นะคะทุกคน ไหนใครไปบ้าง มารายงานตัวหน่อยสิ ใครไปงานไฮทัชพรุ่งนี้บ้างคะ แต่มีคนมาบอกหนูว่าอะไรรู้ไหมตอนงานล่าสุดที่ไปใช่ไหม มีคนมาบอกหนูว่า บอกว่าเนี่ยบัตรอะอยู่กับพี่ อ่ะที่ใช้งาน ที่ใช้ในงานนะ คือแบบอยู่กับพี่มาหลายเดือนมากจนแบบบัตรมันบูดหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หนูแบบโอ้ขอโทษที่ปล่อยให้รอนานนะคะ แต่ว่างานในที่สุดก็ถึงแล้วนะคะ พรุ่งนี้สองวันนะคะ มีสองวัน ใครแบบมีบัตรอยู่ในมือก็แวะไปเจอกันได้นะคะทุกคน จะมีอะไรหรือเปล่าก็ไปรอดูกันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็มะรืนนะคะ ไปสองวันแน่นอน ได้เลย เก่งมากทุกคน ลืมท่าเต้น lyra ไปหมดยัง เอิ่ม <laughs> ก็มี เอ่อ ก็ ก็นั่นสิ นั่นสิ ไม่ลืมหรอก ใครจะไปลืมล่ะ แหมแน่หลอกถามให้หนูตอบใช่ไหมล่ะ <laughs> แน่ นั่นสิ นั่นสิ หนูว่าจะเอานั้นอันนั้นไปด้วยอ่ะ เอิ่ม ทุกคนจำได้ไหมที่มันเป็น หมวก แบบ ที่มันจะดุกดิกอะที่แบบว่าบีบบีบตรงเนี้ยแล้วมันจะดุกหูมันจะดุกดิกอะที่เป็นตัวกระรอกอะทุกคน ว่าจะเอาไปด้วย ไฮทัชครั้งแรกแนะนำหน่อยครับ ก็เดินเข้ามานะคะ แล้วก็ทำใจสบายๆนะคะ คิดซะว่าเหมือนแบบแวะมาทักทายน้องๆนะคะ ใช่ หายใจเข้าลึกๆ เอาจริงแอบตื่นเต้นอะ <laughs> ทำใจสบายๆนะคะ แล้วก็แบบ แวะมาทักทาย อยากดูเต้น lyra แล้ว จริงเหรอ lyra มีเต้นด้วยเหรอ จริงเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย จริงเหรอ อยากเห็นโชว์เลย มีโชว์ด้วยเหรอ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย อ๋อ ใช่ ตอนที่ไปซ้อมที่หอใช่ไหมคะ ที่ที่ไปกันครบหกคนเลยอะ ครู คุณครูเขาแซวเขาบอกว่า อุ๊ย เอ่อ lyra ปะคะเนี่ย <laughs> Make Noise มีท่าเต้นง่ายไหม <laughs> คือท่าเต้นก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ ใช้แขนค่อนข้างที่จะเยอะ มากๆ ถ้าแขนแบบ ไม่คุมแรงหรือไม่ล็อกท่าให้ดี มันจะดูเป็นท่าที่แบบ ไม่เป๊ะอะแล้วมันจะแบบไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Make noise กับ lyra เหรอคะ lyra หรือ vyra เพราะตอนนี้มีสองอย่างเลย อันไหนเต้นยากกว่ากันเหรอ ถ้าในเรื่องของท่ายกให้ vyra เต้นยาก แต่ของ Make Noise เนี่ยเขาก็จะมีความแบบ ล็อกท่าค่อนข้างที่จะเป๊ะ คือเป็นความยากคนละแบบ แต่หลักๆแล้วก็คือเรื่องแรงแขนก็ต้องแบบคุมให้ดีเหมือนกัน แบบ isolation ต่างๆ การจัดระเบียบร่างกายของตัวเองเวลาเต้นอะไรเงี้ย ไม่ได้ซ้อมเลยนะเนี่ย ไม่ได้ซ้อมเลยอะ จะรอดไหมนะ ท่อนพี่โมใช่ไหม
เธออยู่ไหน เธออยู่ไหน ใจบอกคิดถึงจัง ยามได้ฟัง ยามได้ฟัง จิ้งหรีดร้องหาคู่ หากใจไม่คิดหวนกลับ เพียงแค่อยากให้รู้ว่าฉันยังอยู่ ที่เดิมที่เธอให้รอ รีดเรไรรำร้องร้างงมอยู่ปลายนา แงนมองดาวบนฟ้ายิ่งพา ใจหาย ยังคงคิดถึ เธอแทบขาดใจ หรือลืมว่ามีใครรอเธอ ที่เดิมตรงนี้ ฝากฟ้าเอ่ยถามสัญญาหัวใจ ว่ายัง รักกันอยู่ไหมคนดี หยุดลมหายใจเพื่อรอตรงนี้ เพราะใจฉันมีแต่เธอผู้เดียว หันสาวก็ไข่หยอก หันดอกก็ไข่ดง ยามฮักส้มจักว่าหวาน ใจบ่ใจบาน น้ำตาลยังว่าส้ม เมินมกใดใจไข้หู ก็ว่าอ้ายมาจุ จุหลอกน้องคือจำใจบ่ได้ อ้ายเหย
โอ้ท่อนนี้ท่อนนี้เลยนะ มาแล้ว
อาจจะเป็น เพราะรักก็เลยยังเฝ้ารอ วันหนึ่งเพียงจะขอให้เธอกลับมา กรีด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 จิ้งหรีดร้องหากัน เหมือนใจฉัน เหมือนใจฉัน มันเรียกร้องหาเธอ หากใจไม่คิดหวนกลับ เพียงแค่อยากให้รู้ว่าฉันยังอยู่ที่เดิมที่เธอให้รอ ฉันยังอยู่ที่เดิมที่เธอให้ รอ
จบค่ะ นี่เป็นไง จากตอนแรกจะร้องแค่ ท่อนพี่โมนะคะจบเพลงเลย เพลินไปหน่อย อ่ะ ลาไปด้วยท่อนตัวเองแล้วกัน บ๊ายบาย
มองไกลๆยังรู้ว่าเธอเองนั้นคิดยังไง ไม่รู้จะรออะไรอยู่นะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย